ที่นิ่งที่บ่อยากเว้าอีหยังก็คือ เฮาก็คิดว่าเราไม่อยากให้ อ่าลูกใหญ่มากต้องมาเห็นคลิปพ่อแม่ทะเลาะกัน ประเด็นแรกเลยที่จะเว้าคือทุกคนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม เพราะ บิ๊กโพสต์ แล้ว ไลฟ์สด การที่ การที่นั่งโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ย คนที่อ่านดูเนี่ย จะเข้าใจว่าสิเข้าใจว่า จะเข้าใจว่าแพรวพราวเนี่ย ทุกคนนี่อ่านสิเข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปสีกับผู้ใด บ่ได้ไปเอากันกับผู้ใด แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคือคืออะไร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องนี่คือหยัง อ่า อันนี้อ่ะ อันอันนี้คือเฮาเฮาสิเว้าจาก จากใจหรือว่าจากความรู้สึกทุกอย่างที่จะเว้าในมื้อนี้ ที่จริงบ่อยากจะเว้าเพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะแล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีทำครอบครัวพัง แต่คำว่าเราคุย เราคุยขอยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ อ่าผัวเมียอยู่นำกัน มันมีมันมันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ อืมเขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเขาน้อยเขาน้อยใจ อ่า อันนี้เรายอมรับว่าเราเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อืม อันนี้ก็ยอมรับยอมรับผิดว่าอ่ะเราอาจจะเผลอเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวกแล้วเรารู้สึกว่า อ่ะเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้หรือไปจีกันหรือว่าไปนอนนำกันมันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กหูว่าอ่ะฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกันเราก็ได้คุยกันแล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่เป็นคนที่หึงหึงเมียมากๆและเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตามแต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมาเพราะว่า เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่โอเค อ่าอันนี้เราเราคุยกันแบบหันหน้าคุยกันแล้วนะหันหน้าคุยกันแล้วแต่แต่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเอาผู้ใดเข้ามาในครอบครัวหรือว่าเขามาแทนที่คนในครอบครัวเด็ดขาดอันนี้ไม่ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ถามว่าข่อยฮัก ข่อยฮักผัวข่อยบ่ฮักถามว่าตอนนี้ยังรักไหม ยังรัก แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่เสีย เสียใจก็คือว่า คือที่จริงน่ะ มันไม่ได้มันไม่ไม่เรื่องแบบว่า ใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น นี่ลุยก็คุย ข่อยก็คุย คุยกันแล้วว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เออ เรายอมรับว่าเราเราเรามีคุยให้กำลังใจคุยเรื่องงานคุยให้กำลังใจ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย อันนี้คือเขาเข้าใจ เราขอโทษแล้วว่าเออเราขอโทษที่เราเขาอาจจะแบบว่าเผลอคุยแล้วเรารู้สึกว่าอ้าว เราทำไมเรารู้สึกว่า อ่า เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาว แต่มันเพราะอะไร มันเพราะอย่าง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับ สิ่งที่ คุณปล่อยปละละเลย วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าเจ้าข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ นี่มันมีความมันมีความ อัดอั้นตันใจคือบางเรื่องบางอย่างที่เฮาอยากจะมีความสุขกับผัวกับครอบครัว แต่แต่แต่เวลาอันน้อยนิดน่ะ เวลาอันน้อยนิดที่เขามีเวลาที่จะอยู่กับเรา มีความสุขกับเรากับครอบครัว แต่คุณก็เลือกที่จะไปแบบนั้น ถึงแม้ว่าเออข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังไปโลดบ่เป็นหยังไปโลด มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณไป แต่มันบ่อยเกินไปไหม เจ้าก็ไปโฟกัส ธุรกิจอหย่างเจ้าแทนที่ว่าเออลูกอยู่แค่นี้แวะไปหาลูกแค่นิดเดียวก็ได้ อันนี้มันเป็นมันก็เป็นความผิดพลาด มันเป็นความผิดพลาดของเรา ที่เราเอาความน้อยใจ เอาความรู้สึกที่มันสะสมมา เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ ความรู้สึกมันดาวมันน้อยใจ มันก็เลยทำให้เราพลาดที่เราไปคุยแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันเออคุยแล้วรู้สึกดี แค่นั้น แต่ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่ได้มีบ่ได้ไป เฮ็ดอีหยังที่มันเกินเลยเด็ดขาด ไม่มีแน่นอน เพราะเราก็มีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกันข่อยก็มีศักดิ์ศรีของข่อยคือกันข่อยก็มีลูกมีผัวข่อยก็ยังซื่อสัตย์ กับลูกกับผัวอยู่ ในจุดนี้ในส่วนนี้ แต่ในสิ่งที่คุณโพสต์หรือว่า หรือว่าคุณไลฟ์สด มันสื่อออก มันสื่อออกไปคือจังว่า ข่อยนี่ซั่วหลาย คุยกันแล้วเฮาคุยกันแล้ว แล้วตอนที่ตอนก่อนที่บิ๊กจะโพสต์อ่ะบิ๊กบิ๊กก็บ่ได้ บิ๊กก็ไม่ได้บอกเลยว่า ไม่ได้คุยกันอ่ะ คือข่อยคิดว่าไปมันดีฟสามมื้อไปมันดีฟสามวันอ่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นข่อยคิดว่าข่อยจะมีเวลาคุยกับเขามากขึ้น มีเวลาอยู่นำกันมากขึ้น น่าจะได้ปรับความเข้าใจอะไรกันมากขึ้น แล้วมื้อก่อนที่บิ๊กจะโพสต์ข่อยก็แชทไปถามเรื่องไปมันดีฟแล้วเราซื้อ ชุดเสื้อผ้าอะไร คือเตรียมไปเที่ยวเตรียมที่จะแบบว่า อ่ะ เราเข้าไปปรับความเข้าใจกันหรือว่าจูนกันไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ไปแล้ว บ่ไปแล้วเออก็เลยแบบว่าเอาถ้าถ้างั้นเอาที่เธอสบายใจเพราะว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากที่จะไป ไม่ไม่อยากที่จะไปแบบว่าอันนี้เขาเพราะว่า เราก็มีส่วนผิดของเรา คนเรามันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง แล้วคนที่คนที่เม่นด่าเม่นว่าให้เฮาคุณคุณก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น ที่ว่าบ่บ่ได้อยากให้ไม่ได้อยากให้ ให้ทุกคนหรือว่าใครมาเห็นใจทั้งนั้นแต่เราพูดในมุมของเราเราอยากชี้แจงว่า เฮาบ่ได้ไป เฮาบ่ได้ไป เล่นชู้ไปหาไปนอนกับผู้ชายเด้เพราะว่าดูคอมเมนต์ดูอะไรเนี่ยมีแต่ว่าคือจังแบบว่าเฮาเนี่ย เฮานี่ไปเอากันกับผู้อื่นนี่ จนผัวได้มาแฉจนได้ผัวจนได้มาประจาน มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงขนาดนั้น เราคุยกันแล้วเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแต่แต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนที่จะโพสต์อ่ะคือบ่คุยกันก่อนคือบ่ถามกันก่อน อืมแล้วทำไมถึงพูดถึงเรื่ององค์กรถามว่าองค์กรคืออะไรคือตอนเนี้ย บิ๊กโพสต์ไปโพสต์ไปแล้ว แล้วไลฟ์สดไปผลกระทบ ผลกระทบมันกระทบทุกอย่างมันกระทบทุกอย่าง